สวัสดีค่ะจากสวนอุ่นใจนะคะ วันนี้จะพาไปดูต้นกาวหรือต้นเทียนกิ่ง ที่เราเอาไว้ใช้ย้อมผมขาวหรือว่าผมหงอกนะ ก็จะมีวิธีในการใช้เคล็ดลับดีๆในการใช้ย้อมผมด้วยค่ะ ต้นเทียนกิ่งหรือต้นกาวนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าต้นเฮ็นน่าเนาะจะใช้ในการย้อมผมนะ สีของเทียนกิ่งเนี่ยจะออกเป็นสีส้มน้ำตาลนะคะ สีที่จะดูเป็นธรรมชาติ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะใช้ใบสด ใบสดของเทียนกิ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเด็ดใบหรือไม่ก็คือรูดมาจากกิ่งของเขาได้เลยนะคะทำการรูดใบออกมาเนาะ ใบเนี่ยเราก็จะใช้อัตราส่วนปริมาณก็กะเอาตามเส้นผมของเรา จริงๆไม่ต้องใช้มากก็ได้นะคะ เพราะว่าเทียนกิ่งจะใช้ย้อมในส่วนของผมหงอกเท่านั้น ถ้าใครมีเฉพาะบริเวณผมหงอกบริเวณโคนผมเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เยอะนะ นี่ เวลาเราใช้เทียนกิ่งเนี่ยเราจะไม่ใช้เทียนกิ่งอย่างเดียว เพราะว่าสีของเทียนกิ่งเนี่ยเขาก็จะออกเป็นสีส้มน้ำตาลนะอ่อนๆไม่ถึงขนาดเข้มมากเราเลยต้องใช้อัญชันช่วยนี่ อัญชันจะช่วยทำให้ สีของผมเนี่ยเข้มขึ้น จากสีส้มๆก็กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมา เวลาเราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ดอกอัญชัน1ส่วน แล้วก็ตัวเทียนกิ่งเนี่ย1ส่วนนะคะ ถ้าใครมีผมมากใช้ เทียนกิ่งเนี่ยเด็ดมาให้เยอะๆกว่านี้นะคะ แล้วก็ปั่นผสมรวมกันนะผสมน้ำนิดหน่อยนะปั่นให้ละเอียด แล้วก็เอาทั้งกากทั้งน้ำเนี่ยไปหมักตรงโคนบริเวณที่มีผมหงอก หมักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทำการสระออก แค่นี้เราก็จะทำให้สีผมเนี่ยมีสีธรรมชาติแล้ว แต่ถามว่าเนื่องจากเราใช้วิธีการธรรมชาติเนี่ย สีของผมอ่ะก็คือมันจะไม่ได้ติดทนนานมากหรอกค่ะ อันนั้นเป็นลักษณะของการย้อมธรรมชาติ เคล็ดลับก็คือเราจะต้องทำการย้อมบ่อยๆ อย่างเช่น 2-3 สัปดาห์ครั้งนะคะ แต่เวลาเราทำด้วยวิธีนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เส้นผมของเราอ่ะสวยเป็นธรรมชาติ แล้วก็ผมหงอกช้าลงอีกด้วยนะคะ จริงๆอยากให้ไปทดสอบลองทำดูนะ ลองย้อมประมาณสักติดต่อกันสัก3เดือนนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าคุณภาพของเส้นผมของเราเนี่ยดีขึ้น ผมจะไม่เสียจากการที่ย้อมจากสารเคมีนะคะ ไม่เหมือนที่ย้อมจากสารเคมี นะ แล้วก็นุ่มขึ้นอีกด้วย แถมสีสวยเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความหงอกเนี่ยหมายถึงว่าระยะเวลาในการผมที่จะหงอกเนี่ยมันก็ช้าลงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับดีๆในการใช้เทียนกิ่งนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องด้วย บ๊ายบาย